สวัสดีครับวันนี้ช่องพายุน่ารักขอนำเสนอความน่ารักของน้องแมวจะตลกหรือทำให้คุณเครียดไปรับชมกันได้เลยครับ
โควิดมาโควิดมา ปิดปากเอาไว้ เดี๋ยวโควิดติดค่ะ เฮ้ย ใครวะ ใครวะน่ะ เฮ้ย กูเองนี่หว่า ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย ไป
เจ้านายอยู่ไหมครับ เฮ้ย พี่หลอก เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า ไอ้คอก ไอ้แคก ไอ้กระดอกกระแดก กูไอแล้วผิดตรงไหน ไปไกลเลย
แดงหรือน้ำเงินดีนะ แดงละกัน นั่น แดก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  อ้าว โกงนี่หว่า หนีสิ
เฮ้ย ระวังไฟดูดนะ ดูดเจ้าตายเลยนะ นั่นไง เกือบแล้ว
And one and two and three เอ้า โดดจิ้ว ขึ้นมาได้แล้ว จะลงยังไงล่ะกูแหม เฮ้ย กูหนาว ปิดพัดลมสิ ใครเปิดวะ ปิดเองแม่งเลย
เป็นไงล่ะครับ น้องๆของเราทำให้คุณมีความสุขกันบ้างไหม อยากดูคลิปน่ารักน่ารักตลกตลกแบบนี้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพายุน่ารักของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ